เรื่องการผ่านวิบากกรรมเนี่ยบุญก็ตามบาปก็ตามเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น แต่เราเป็นผู้ทำนะ ถ้าทำปัจจุบันเราก็จะต้องไปเกิดผลในอนาคตเราทำในอนาคตในในอดีตก็จะมาเกิดในปัจจุบัน อันไหนมันแรงกว่าชัดเจนกว่ามันก็ไอ้นั่นก็มาสนองก่อน ไม่เวลาเรากำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่ๆแล้วทรงตัวอยู่แล้วในที่สุดแล้วก็แก่แล้วเรากำลังจะตายเนี่ย วิบากมันสนองได้ทั้งนั้น อันไหนมันแรงกว่าอันนั้นก็สนองมา แล้วก็นี่เราจะผ่านในสิ่งเหล่านี้ได้ไง ไอ้สิ่งเหล่านี้เราจะผ่านได้เราก็จะต้องรับผลของการกระทำนั้นถ้าเราเป็นกายมนุษย์ ถ้าเราอยู่ในภพสามเราย่อมรับรับวิบาก อย่างพรหมเนี่ยก็ได้กำลังเสวยผลวิบากจากการเจริญสมถะภาวนา พวกพรหมรูปพรหมนะ พวกเทวดาก็ได้อานิสงส์ของการทำทานรักษาศีล แล้วก็แต่เทวดาบางพวกมีอาจจะมีคุณธรรมเป็น ได้ฌานหรือมีเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยก็เป็นผลแห่งการเจริญสมถะภาวนา อานิสงส์แห่งการเป็นเทวดาเนี่ยมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เกิดจากการเนี่ยได้บุญจะเกิดจากการทำทานรักษาศีล ทั้งเจริญสมถะวิปัสสนา แต่ตัวเองยังไม่มุ่งไปนิพพาน อาจจะมุ่งไว้เป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง มุ่งเน้นในเรื่องทำทานรักษาศีล เรื่องในการสร้างบารมีทานศีลเนกขัมปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ในสิ่งที่ในส่วนที่เป็นโลกียธรรม ไม่ใช่โลกุตตรธรรมนะโลกุตตรธรรมนั่นต้องเป็นผู้ เป็นฝ่ายไปนิพพานเป็นฝ่ายละไอ้นี่เป็นสายสร้างเสริมคุณงามความดีไม่ทำชั่วทั้งปวงทำดีถึงพร้อม แต่สั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ก็ไปนรกก่อนนะให้เป็นสัตว์เดรัจฉานไปอบายภูมิเปรตอสุรกาย นะสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ สั่งสมบุญนำสุขมาให้ อุเพงสันติพึงละอามิตรในโลกเสียอย่างเช่นชั้นพรหมรูปพรหมเนี่ยละอามิตรละวัตถุกาม จะได้รับความสงบเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสนับสนุนกันแล้วก็เจริญภาวนาชัดสมถะภาวนาไปเป็นชั้นพรหมชั้นอรูปอรูปพรหม ถ้าดูพระไตรลักษณ์แล้วมันจะมุ่งหน้าไปสู่เป็นพระอริยบุคคลมุ่งหน้าเข้าสู่พุทธศาสนาแท้จริงมีดวงตาเห็นธรรมมรรครวมตัวมหารเข้าสู่ พระโสดาบันนี่ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน นี่เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะผ่านวิบากกรรมได้เนี่ย การที่เราจะกำลังรับกรรมดีก็ตามผลแห่งการกระทำดีก็ตามผลแห่งการกระทำชั่วก็ตามหรือเฉยๆก็ตามเนี่ย นะ อย่างไรเราไม่ไม่ปฏิบัติทำไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนา เราก็จะต้องได้รับผลของการกระทำอยู่แล้วจากอดีต ถึงเราเจริญภาวนามาผลแห่งความดีความชั่ว มันก็ย่อมเราก็จะต้องได้รับอยู่ดีเหมือนกัน แต่ว่าการที่เราไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย นะมันมาตามมันตามกาลตามเวลาตามกำลังของมันอันไหนมันเด่นชัดกว่ามันก็มา เราไม่อยากจะรับผลของวิบากกรรมมันก็ต้องรับ <laughs> หนีไม่พ้น ไอ้เรื่องของกรรมเนี่ยจะหนีไปอยู่ที่ไหนมันก็ตามเราไปแล้ว <laughs> ดีก็ตามชั่วก็ตามเฉยๆก็ตาม กุศลธรรมากุศลธรรมาอภิยากตาธรรมาเนี่ยธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศลหรือก็ฝ่ายเฉยๆ อัพยากฤต เป็นเวทนาก็สุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาหรืออทุกขมสุขเวทนาเนี่ยไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำกรรมใดไว้เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้ว่าไม่ปฏิบัติธรรมก็ต้องรับ ไปตามสภาพแต่ว่าสติของเราเข้าไปยึดอยู่ในกายเนื้อ กายนอก แต่พอเราเจริญสติขึ้นมาเนี่ยนอกจาก ทำทานแล้วรักษาศีลแล้วไม่ทำชั่วแล้ว ถึงเรารักษาศีลแล้วไอ้กรรมส่วนดีไม่ก็ตามไม่ดีก็ตามในอดีตมันก็มาสนองได้อยู่ดีแหละ แต่ว่าการกระทำใหม่การทำปัจจุบันเนี่ยเราไม่ทำชั่วเราทำดีแต่ว่าการรับวิบากกรรมในอดีตของเราเนี่ยยังยังมีอยู่ ดีชั่ว จะสนองตามปกติ เราเชื่อแล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำความเฉยๆได้เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทำกรรมได้ไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่ออย่างนี้แล้วเราไม่ทำความชั่วซะเลยดีกว่าทำความดีถึงพร้อมทำจิตใจของเราให้สงบหรือแจ่มใสไป อันนั้นจะดีที่สุด ในขณะที่เราทำปัจจุบันนี้เราไม่ทำชั่วเราทำดีอยู่ในทานอยู่ในศีลอยู่ในการภาวนาเนี่ย ผลแห่งดีชั่วในอดีตย่อมย่อมมาปรากฏเพราะนั้นพวกที่ถามปัญหาธรรมะผมปฏิบัติแล้วทำไมมัน ถูกหวยบางบางคนก็บอกว่าผมทำไมมันซวยเหลือเกินกิจการยิ่งตกต่ำแล้วก็โดนคุณไสย ในโลกธรรมเนี่ยนะมีลาภแล้วก็เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เนี่ยเราห้ามไม่ได้หรอก เราทำกรรมไงเราก็ได้ผลอย่างนั้นถึงเราจะทำกรรมใหม่อย่างนี้แต่ว่ากรรมเก่ามันยังมาสนองอยู่เรื่อยๆขอให้เรายืนหยัดทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถ้าเราเชื่ออย่างแท้จริงเราจะเลิกทำความชั่วด้วยกายวาจาใจเราจะทำความดีด้วยกายวาจาใจทำจิตใจให้แจ่มใส เพื่อให้หลุดออกจากวงจรบ้าๆบอๆในในโลกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำปัจจุบันนี้เราจะทำความดี หรือเราจะทำปัจจุบันเราจะทำเพื่อไปนิพพาน เราทำปัจจุบันเพื่อไปเพื่อไปเป็นพรหม อย่างนี้จะดีกว่าทำความดีให้ถึงพร้อม <laughs> ถ้าชั่วไอ้ชั่วมันจะเกิดขึ้นกับเราเราห้ามไม่ได้เพราะเราเคยทำมา ดีจะเกิดขึ้นกับเราเราก็ไม่ต้องไปหลงไหลไปตามมัน <laughs> นะ เหมือนเนี่ยคนที่เราว่าโอ้ทำงานแทบตายเนี่ยก็ขั้นก็ไม่ได้เลื่อนบางคนเนี่ยทำนิดเดียวเนี่ยได้เลื่อนขั้น ไอ้คนเนี่ยถ้าเราไปติดที่กายมนุษย์เนี่ย ตามโลกธรรมเนี่ยเราก็ต้องดีใจไปกับการได้เลื่อนขั้นเราก็ต้องเสียใจกับการไม่ได้เลื่อนขั้น จะได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนขั้นก็ทำเราทำตามปัจจุบันที่เราเชื่อแล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ใครก็จะเห็นก็หรือไม่เห็นก็ช่างที่เราทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเนี่ยแต่ตัวเราเองเห็นตัวเราเองแล้วก่อกรรมใหม่ในสิ่งที่ดี เพราะว่าการที่เราเป็นกายเป็นกายเป็นใจของเราเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นรูปนามที่เป็นตัวเราเนี่ย ก็เป็นผลมาจากอดีตทั้งนั้นที่เราทำ ใครจะเห็นไม่เห็นก็ไม่ต้องไปสนใจ สนใจว่าขณะปัจจุบันนี้เราทำกรรมดีเพราะเราเชื่อแล้วทำดีได้ดี ทุกตลอดทุกวินาทีทุกนาทีเนี่ยได้ผลประโยชน์หมด เพราะฉะนั้นประกอบเป็นรูปรูปที่ดีเวทนาก็เป็นสุขเวทนา เป็นสัญญาที่ดีที่มันสั่งสมเอาไว้นอนเนื่องอยู่ในใจของเรา เป็นสังขารการปรุงแต่งในทางที่ดี เป็นบุญญาภิสังขาร มีการรับรู้ทางตาหูจมูกกลิ่นลิ้นกายใจในทางที่ดี เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นคนดีด้วยการที่เรียกว่าเจริญทานรักษาศีลสร้างกรรมใหม่ในปัจจุบัน และเจริญสมาธินี่อานิสงส์สูงเจริญวิปัสสนาเนี่ยยิ่ง เป็นทางออกเลย ทางออกเพื่อไป ไปนิพพานไปเพลินนิเจอนิรามิสุข เพราะนั้นเราทำกรรมปัจจุบันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เมื่อเมื่อเมื่อเราทำกรรมลงไว้วิบากมันย่อมส่งผลเราก็ต้องรับกรรมนั้นถ้าเราสติเราอยู่กายเนื้อเราก็ต้องรับดีรับชั่วรับเฉยๆถ้าเราจะเหนื่อยหน่ายแล้วเราเจริญสติอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมมาดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกแล้วจนกระทั่งดับหยาบไปหาละเอียดเห็นเห็นลมละเอียดแล้วเนี่ยเราจะละ สติเราไปอยู่กับอะไรพวกรูปรูปละเอียดนามละเอียดเพราะฉะนั้นส่วนหยาบถึงมันจะสนองผลจากกรรมชั่วกรรมดีก็ตามเนี่ยเราจะไม่ กลับมาทำ กรรมชั่วใหม่เราแล้วก็มีทางออกก็คือทางออกคือเราไปอยู่กับลมที่ละเอียด เหมือนคนที่หิวข้าวหิวข้าวก็กินข้าวซะ ถ้าไม่กินข้าวมันก็หิว กินข้าวซะมันก็อิ่มมันก็ผ่านวิบากได้แล้ว แต่ถ้าถ้าสมมติเราไม่มีข้าวจะกินเนี่ยแต่เราหิวข้าวเนี่ย ถ้าเราเจริญสติเข้าไปอยู่ในกายละเอียดเนี่ยถ้าหิวข้าวระดับหนึ่งนะ สติเข้าไปอยู่ในกายละเอียดเนี่ยเขาเรียกว่าเรากินวิญญาณอาหารมโนสัญเจตนาอาหาร ถึงภาษาไอถึงไอกาวลิงกลาอาหารนี่คืออาหารหยาบนี่เราไม่ได้กินก็ตามเนี่ย สติเราเข้าไปอยู่กับ นะวิญญาณอาหารคือเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกเนี่ยมากเข้ามากเข้ามากเข้าจนกระทั่งมันเต็มได้เหมือนกันสติมันเต็มสติสัมปชัญญะมัน เต็มเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม